อ๋อบ้าน
ไปทำงาน
อยู่นี่เพิ่นไปทำงานอยู่เพิ่นอยู่อันจตุรัส อำเภอจตุรัส เรา เป็นพนักงานจัดเก็บอยู่หั่นอบต
เบิ่งเด้อถ่ายเอาแมคโครกัน <laughs> พอดีได้คลิป
ได้
แมคโครเลิกงานแล้วจ้า มาดูแมคโครเลิกงานแล้ว ไต่มาแล้ว งานลอกห้วยนาเจ๊นุชจ้า งบ 25 ล้านค่ะ รอดูรอชมเด้อ เพิ่นว่าสิเฮ็ดฝายใหญ่บักคักเด้พี่น้อง นิ่มเนาะ ขับนิ่มนิ่มเนาะ มาเฮาย่างไปเบิ่ง พุ้นแหละ เขาจะจอดหนีตัวบ้านนี้ อ๋อ อู้ น้ำมันเบิดจักลิตรอ้ายแต่ละมื้อน่ะ
นี่ประมาณ 150 ลิตรครับ ต่อมื้อ
ต่อมื้อบ่ บู๊ พี่น้อง 150 ลิตรต่อมื้อ
นั่นก็ประมาณนั้นแหละ 170 ลิตร
จ้า ครับ อันนี้แมคโครสองคันอยู่คนละฝั่งพี่น้อง
หนักก็เบานะ
อ๋อ
มันขึ้นขุดดินเครื่องก็มีบ่
อ๋อเหรอ นึกว่าเอาไม้ลงแหละ หนักบ่แม่นเนาะ โอ้ย คักพี่น้อง แมคโครแล้วบ่ดู แมคโคร 200 200 แม่นหยังเขาเอิ้น หนาเนาะ เอา อู้ คักพี่น้อง โอ้ย เบิ่งเด้อ ลอกห้วยนาเจ๊นุช <laughs> อัปเดตให้ดูเรื่อยๆ เด้อค่ะ เลิกงานแล้วจะมาอัปเดตให้ดู คักเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย คักเด้พุ้นนะ จากห้วยฮกๆ นี่สะอาดเบิดพี่น้อง คักๆ พุ้นนะ คักขนาด เบิ่ง ห้วยจนแปนเบิด ห้วยจากห้วยน้อยๆ นี่มันสิใหญ่เลยเด้อพี่น้อง เบิ่งเด้อนี่เนาะ ห้วยเนาะ <laughs> ห้วยน้อยๆ นี่ ห้วยอันนี้ว่าใหญ่แล้วเด้เนาะ เพิ่นเฮ็ดแต่เบิ่งเด้อบาดนี้
โลกมันต้องตั้งแต่ตีโลก
ฮะ
ตีโลกมันต้องมา